สวยงามครับ หกสิบเมตร เจ็ดสิบเมตร แปดสิบเมตร ขึ้นแล้วครับ โอ้โห ขึ้นในระยะ แปดสิบ เมตรครับผม สวยงามมาก
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินของ Motor Hang Glider อากาศยานที่สร้างกระแสและดึงดูดความสนใจของผู้ที่พบเห็นได้เป็นอย่างมาก โอเคครับภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่สนามไร่ตอไม้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา บรรดานักบินนะฮะก็มารวมตัวกันที่นี่ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Motor Hang Glider หรือจะเรียกสั้นๆว่า Hang Motor ก็ได้ ซึ่งสองลำก็เป็นของช่างนนท์โคราชฮะ เมื่อมีกิจกรรมการบินแบบนี้ก็จะมาบินให้พวกเราได้รับชมแม่อยากดูแล้วสิครับเนี่ย ไปครับเมื่อทุกอย่างพร้อมก็มาชมการขึ้นบินกันเลยดีกว่า ซึ่งวันนี้นะฮะลมแปรปรวนเป็นอย่างมาก มาดูกันครับว่า Motor Hang Glider ขึ้นบินแล้วจะเป็นอย่างไร
มุกตลกมุกตลก สวยงามครับ หกสิบเมตร เจ็ดสิบเมตร แปดสิบเมตร ขึ้นแล้วครับ โอ้โห ขึ้นในระยะ แปดสิบ เมตรครับผม สวยงามมาก ให้ดูลมครับ ลมไม่เกี่ยว มีปัญหาเกี่ยวกับแฮงค์มอเตอร์หรือเปล่าครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ สนามแห่งนี้ปลอดภัยครับ
แม่ขนาดลมแปรปรวนขนาดนี้ยังเอาอยู่ฮะ ขนาดใช้เครื่องยนต์เทพเจ้าสายฟ้าทอหนึ่งร้อยนะครับเนี่ย ยังบินได้ฉิวเลย เอาละฮะมาชมการ landing ในรอบแรกครับผม
ยอดไทยเรียบเรียบมาเรื่อยๆเรียบมาเรื่อยๆวางไหมจะวางไหม
ยังนะตอนนี้บินเหนือ stall speed นะครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็กันปีกให้ขนานกับพื้นดิน
อ๋อ
นี่นะครับ ฝีมือดีมากเลยครับการครับ
ฝีมือ
speed ได้นะใกล้ถึงพื้น flare
อ้าวโห
ขอเสียงปรบมือดังให้พี่น้องด้วยนะครับ
มันอะไรจะนิ่มขนาดนี้ตบมือเลยครับตบมือเลยครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับผม
คุณผักคุณผักให้เสียงเสียงหัวใจของนักบินเต้นนะ
เออเสียงดังตุบๆนี่คือเสียงหัวใจผมนะเมื่อกี้
มีเครื่องแบบนี้ก็ดึงดูดความสนใจและสร้างสีสันได้เป็นอย่างมากฮะ วันนี้นักบินแล้วก็ผู้ชมก็มากันเยอะมากๆ เดี๋ยวจะบินให้ชมกันอีกรอบ
ครับ อ่าท่านใดจะ take off ยกมือได้เลยครับ โอเคครับ Hang Motor ช่างนนท์โคราช
ไปอีกรอบฮะสำหรับช่างนนท์โคราชจัด Motor Hang Glider ขึ้นบินไปได้แบบสวยงาม แม่ดูไปดูมาก็เหมือนจะง่ายกว่าการบินพารามอเตอร์อีกนะครับเนี่ย บรรยากาศยามเย็นลมก็เริ่มสงบฮะทำให้การบินบินได้แบบสบายๆ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ Motor Hang Glider ช่างนนท์โคราชได้ข่าวว่าเรียนฟรีด้วยนะครับ โอเคฮะพบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ